สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคย ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับ Central Time มาดูคร่าวๆครับ วันนี้มาดูที่ Crude Oil นะครับ ดู Time Frame ใหญ่กันนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อวานครับ ตอนนี้ Crude Oil เทรดอยู่ใน range นะครับ range ค่อนข้างใหญ่เลยครับ นี่นะครับ range อย่างที่เคยบอกครับ แล้วก็จะย้ำอีกทีหนึ่งว่า <coughs> ปกติตลาดนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเทรดอยู่ใน range การที่ราคาจะ break out ออกไปจาก range นะครับ แบบนี้เนี่ย เช่น break ขึ้นไปข้างบน หรือ break ลงไปข้างล่างเนี่ย จะมีโอกาสแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อมี Economic Report หรือมีข่าวสำคัญบางอย่าง เท่านั้นนะครับ ปกติจะเป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็น อี เอส ไม่ว่าจะเป็น Crude Oil Gold ปกติจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้ Crude Oil มีโอกาสค่อนข้างเยอะเลยครับ เพราะว่าการเทรดอยู่ใน range อย่างเงี้ย โอกาสเราจะเยอะมากครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าโอเค ราคาลงไปข้างล่างใช่ไหม ก็ซื้อขึ้นกันเถอะ ถ้าราคาขึ้นไปข้างบน ก็ซื้อลงมา ยิ่งเทรดอยู่ใน range นานเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ทีนี้วันนี้นะครับ เป็นวันพุธ ซึ่งมีประกาศปริมาณน้ำมันสำรองสหรัฐ เพราะฉะนั้นวันนี้ อันนี้เป็นทริคนะครับ ถ้าน่าจะมีประกาศประมาณ เก้าโมงครึ่ง <coughs> Central Time นะครับ ถ้าสมมุติเราเข้าซื้อก่อน เก้าโมงครึ่ง แล้วถูกทาง เก้าโมงครึ่ง ราคาจะวิ่งแรงมากนะครับ จะเป็นเรียกง่ายๆว่าแจ็คพอตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวนี้มาดูกันครับว่า เลเวลตรงไหนน่าสนใจ เมื่อวานนี้นะครับ เราเทรดขึ้นไปจำได้ไหมครับ ราคาเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่ตรงกลางของ range นะครับ เสร็จแล้ว overnight market เอาราคากลับลงไปที่ structure เห็นไหมครับ Structure low ตรงนี้เป็น structure low นะครับ ขึ้นไปหยุดที่ structure low พอดี ก็คือ rotation point จากนั้นกลับขึ้นมาครับ คือตรงนี้เนี่ย เกิดขึ้นตอนตีสามของสหรัฐใช่ไหมครับ ก็บ่ายสามโมงบ้านเรา ถ้า ถ้าใครเทรดทันตรงนี้ อย่างที่ผมเคยบอกครับ rotation point สำคัญที่สุด เทรด set up นะครับ เปอร์เซ็นต์สูงเลยแหละ ก็กลับขึ้นไปเท่าไหร่ครับ ตอนนี้จาก สี่สิบสามจุดเก้าเจ็ด ตอนนี้ขึ้นไป สี่สิบสี่จุดเก้าเจ็ด ร้อย pip ไม่ใช่ร้อย tick crude oil tick ละเท่าไหร่ครับ tick ละสิบเหรียญต่อหนึ่งสัญญา move นี้นะครับ ถ้าซื้อหนึ่งสัญญานี่คือกำไร หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ แค่สัญญาเดียวนะ โอเค ทีนี้มาดูเรื่องของเรากันวันนี้ครับ เนื่องจากว่าราคาเทรดกลับขึ้นไปและเบรกตรงนี้นะครับ ทีนี้มันสำคัญตรงนี้ครับ ผมจะให้ดู volume เออใช่ volume profile มันมีจุดสำคัญอยู่ที่หนึ่ง ก็คือตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ low volume node ซึ่งบังเอิญว่าไปตรงกับ วี ดับเบิลยู เอ พี ของเมื่อวานนี้ เส้นสีชมพู ราคาเบรกขึ้นไปตรงนี้ก็จริง ถ้าเป็นปกติ ตรงนี้จะเป็น rotation point เพียงแต่ว่าสังเกตดูดีๆนะครับ rotation point เก่า ราคาแตะปุ๊บ วิ่งไปเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้ ยกตัวอย่างอีกที่หนึ่ง ราคาทะลุขึ้นไป กลับมา test แล้วไปเลย แต่วันนี้ไม่ใช่นะครับ อ่ะ ลบออกไปซะ วันนี้ราคาเทรดและเบรก yesterday high ขึ้นไป ปรากฏว่าไป consolidate ครับ อยู่ตรงนี้พักหนึ่ง ไม่ใช่แตะแล้วไป เพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมถือว่ามัน test แล้วนะครับ ถ้ากลับมา test อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ไม่น่าซื้อแล้วนะครับ ไม่น่าซื้อขึ้นนะครับ ในเคสที่เราจะต้องซื้อขึ้น เพราะฉะนั้นตรงไหนล่ะ ที่น่าสนใจก็ตรง low volume node ครับ แล้วแถมตรงกับ yesterday วี ดับเบิลยู เอ พี ด้วย วี ดับเบิลยู เอ พี วี ดับเบิลยู เนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคากลับลงมาที่ yesterday วี ดับเบิลยู ก็น่าสนใจครับ จะซื้อ ผมจะซื้อเลยแล้วกัน ถ้าลงมานะครับ ถึงตรงนี้ แล้วค่อยดูครับ คือหวังว่ามันน่าจะลงมาก่อน เก้าโมงครึ่งนะครับ Crude Oil Report ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย สมมติมันลงลงมาก่อน เก้าโมงครึ่งปุ๊บ เราซื้อขึ้นไปแล้วปรากฏว่าราคามันขึ้นไปแม้เพียงเล็กน้อย เรายังสามารถล็อก stop loss เหนือจุดเราซื้อได้ in case ที่ว่า เก้าโมงครึ่งปุ๊บ report ออกมา แล้วสถานการณ์ไม่ดี มันวิ่งแรงก็จริงครับ แต่มันจะโดน stop loss เราก่อนที่จะถึง ก่อนที่เราจะติดลบ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ในทางตรงข้าม ตรงกันข้าม ถ้า report ออกมาแล้วตลาด ถ้า report ออกมาแล้วตลาดโอเค ตลาดเป็นบวก ตรงนั้นเรา เรียกได้ว่าเทรดวันเดียวอาจรวยเลยก็ได้ครับ ถ้าถ้าเป็นคนเทรดหลายสัญญานะครับ เผลอๆรวยเลย เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่มี Crude Oil Report นะครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้ามีโอกาสซื้อได้ก่อน เก้าโมงครึ่งซื้อเลยครับ ถ้าเป็นไปตามแผนเรามันจะวิ่งไปแรงมากนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะลงมาไหม ถึง วี แวป นะครับ โอเคครับ กลับมาตอนนี้ เจ็ดโมงห้าสิบเอ็ด นะครับ ราคาลงมาจริงๆครับ แต่ <laughs> ผมเปลี่ยนใจจะยังไม่ซื้อที่ตรง low volume node แล้วครับ จริงๆเมื่อตอนแรกเนี่ยผมบอกไปว่าตรงนี้เป็น วี วอป จริงๆไม่ใช่นะครับ วี วอป อยู่ข้างล่าง yesterday วี วอป อยู่ข้างล่างนะครับ ของชาร์ต สามสิบ นาที ที่ให้ดูตอนแรกเนี่ย จุดนี้คือเป็น วี วอป ของวันก่อนหน้าครับ yesterday วี วอป จริงๆ อยู่ที่เส้นเส้นสีชมพูนี่นะครับ อ่า โอเค ทีนี้ที่ไม่น่าซื้อเพราะอะไรครับ เพราะ Tempo ครับ ดู Tempo ของเขาตอนที่ลงมานะครับ อาจจะมองไม่เห็น สิบสี่ นาทีลงมา สามสิบห้า ติ๊ก ในขณะที่ขาขึ้นไป ไม่ติด โอเค เห็นไหมครับ ในขณะที่ขาขึ้นไป สามสิบสอง tick อาจจะมองไม่เห็นใช้เวลา ห้าสิบเจ็ด นาที คือขาขึ้นอืดมากนะครับ แต่ขาลงเร็ว เพราะฉะนั้น ตรงนี้จึงไม่น่าเทรดแล้วครับ ไม่น่าสนใจแล้ว ผมจะรอดูอีกหน่อยนะครับ ว่ามันจะลงมาถึงไหน ดูว่าพอถึง วี วา พี ของวันนี้แล้วเนี่ย ปฏิกิริยาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเค กลับมาครับ ตอนนี้ เก้าโมงแล้วนะครับ ตลาด อาร์ ที เอส ของ Crude Oil เปิด มาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว วี วา พี อยู่ที่นี่นะครับ yesterday ขอดูก่อนครับว่ามันจะ slow down ลงไหม ซึ่งน่าจะ slow แล้วครับ จากนี้ไปเทรดเดอร์น่าจะรอ inventory report นั่นแหละครับ มัน slow down แล้ว ลงมาที่ value area low นะครับ ขอดูปฏิกิริยาก่อนครับ สี่สิบสี่ศูนย์ห้า ตั้ง limit order โอเค แตะแล้วครับ โอเคครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป Target Yesterday วี วา พี น่าจะพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมครับ To the tick เลยครับ ซึ่ง stop loss ผมค่อนข้างแคบนะครับ แค่แปด tick เท่านั้น ถ้ามันถ้าก่อนเก้าโมงขึ้นมันขึ้นไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะล็อก stop loss ไว้เหนือเอ่อเหนือ break even สัก สองสาม tick ก็ได้ครับ เผื่อว่าพอ crude oil report ออกมาแล้วมันลงมาแรงนะครับ มันจะได้ขายทันก่อนที่จะติดลบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาดูกัน โอเค กลับมาครับ อีกตอนนี้ เก้าโมงยี่สิบเก้าจุดสามศูนย์ ผมจะเอา stop loss ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่า เก้าโมงครึ่งเดี๋ยวจะวิ่งแล้วครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปตามแผนเรา target แรกเอาขึ้นไปเลยครับ สูงสูง target ที่สอง อีกสิบวิ สี่สิบห้า สี่หก สี่ห้า เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับ โอ้โห วิ่งแรงมาก Come on โอ้โห เนี่ยครับ อย่างที่บอก แท่งนี้แท่งเดียวปื๊ดขึ้นไปเลยเห็นไหมครับ ว้าว เบรกขึ้นไป เบรกขึ้นไป ขอ stop loss ตรงนี้เลยครับ swing low break แล้ว break overnight high แล้วนะครับ ที่ผมขอดูปฏิกิริยาตอน สักนิดหนึ่งถ้ามันขึ้นไปและ tempo มัน มันแรงนะครับ ผมอาจจะ นี่ target แรก แปดสิบ tick ภายใน ระยะเวลา หนึ่ง วินาทีได้ไหมครับเมื่อกี้ ดูไม่ทัน ผมถึงบอกครับ ถ้าสมมุติว่าแต่ถ้ามันเป็นตรงกันข้ามนะครับ ถ้ามันลงเนี่ย stop loss จึงสำคัญมาก ต้องเอาไว้เหนือ เหนือ break even เราสักประมาณเนี่ยครับ อย่างน้อยสัก สอง สาม สี่ tick ขึ้นไป เพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะกลายเป็น slip trade นะครับ เวลามันผ่านเนี่ย เวลามันผ่าน stop loss ปุ๊บเนี่ย บางทีมันขายไม่ทัน เพราะมันเร็วมาก มันจะไปขาย มันจะเลื่อนลงไปขายข้างล่างครับ เพราะฉะนั้นจึงอันตราย ประมาณหนึ่งเวลาที่ เทรดตอนข่าวออกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ขอดู tempo ก่อนครับ ดู tempo หน่อยครับ tempo ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เลื่อน target ขึ้นไปนิดนึงครับ สี่สิบห้า หกแปด หกแปด เจ็ด หก หก โอเค ลองดู เลื่อน stop loss แล้วนะครับ ปิดได้ เลื่อน stop loss มาไว้หลัง ตึ๊บนี่ โอเค ก็ดู channel หน่อย tempo ค่อนข้างดีนะครับ น่าจะขึ้นไปอีกครับ ว้าว ว้าว แค่สามนาทีนะครับ จากที่ข่าวออก จากตรงนี้เห็น ปรื๊ดขึ้นไปถึงข้างบนนู่นเลย นี่คือเวลาสามนาทีเท่านั้น อย่างที่บอกครับ ถ้าถูกทาง แจ็คพอตครับ Crude Oil Inventory เนี่ย คือถ้ามีจังหวะซื้อก่อนที่จะมีข่าวออกเนี่ย แล้วมันเป็นขึ้นไปนิดนึงนะครับ ให้มีเรามี gap นิดนึง ในการตั้ง stop loss เหนือ break even เนี่ย มันจะ work มากครับ เอาลงมาหน่อยดีกว่า ยังไงก็ target แรกก็ fill ไปแล้วนะครับ แปดสิบ tick target ที่สอง in case ว่ามัน stop loss ตรงนี้ก็เราเข้าที่เท่าไหร่ครับ ศูนย์หก ขายได้ ศูนย์หนึ่ง ก็เกือบร้อย tick ครับ ถ้าราคาเบรกขึ้นไป เดี๋ยวจะเลื่อน stop loss มาที่นี่ครับ Tempo ค่อนข้างดีครับ โอ้ ไม่ยากเลย เห็นไหมครับ ถึงไหม ถึงแน่นอน ถึงเสาที่ปักไว้ไหม ถึงครับแบบเนี้ย เพราะ tempo มันโอเคครับ Come on สอง tick Come on Come on ว้าว เรียบร้อยครับ แตะแล้ว fill เลย ชีวิตดีๆเลยครับวันนี้ เก้าโมงสามสิบหก จบเทรดกันแล้วครับวันนี้ สองพันสี่ร้อย เหรียญ เวลามีข่าวออกก็จะดีอย่างนี้ครับ ถ้าถูกทาง แต่ถ้าผิดทางน้ำตาตกได้นะครับ <laughs> โอเค วันนี้เดี๋ยวรีวิวคร่าวๆครับ ว่าเราทำอะไรกันไป ปึ๊บ อย่างที่บอกตอนแรกนะครับว่า ตอนนี้เราเทรดอยู่ใน range นะครับ แล้วก็ตอนแรกผมก็บอกว่า ราคามันหลุด overnight นะครับ ราคามันหลุด yesterday high ขึ้นไป ตรงนี้ แต่พอ test ลงมาปุ๊บ ไม่กลับขึ้นไปนะครับ แล้วตอนแรกผมก็บอกว่าโอเค ถ้าเกิดราคามันลงมาที่ low volume node ตรงนี้นะครับ น่าซื้อ แต่บังเอิญพอมาลงมาแล้วปุ๊บ ปรากฏว่า tempo มันไม่ใช่ครับ tempo มันค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นผมก็ยกเลิกไป แล้วมาดู yesterday วี วาป ครับ ก็คือแถวๆนี้ อันนี้มัน three day yesterday วี วาป ไม่น่าล่ะ ถึงมองไม่เห็นไม่ได้เปิด นี่นะครับ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ปรากฏว่าลงมาที่ yesterday วี วาป พอดีเป๊ะเลยครับ ผมซื้อกลับขึ้นไปตรงนี้นะครับ น่าจะก่อน inventory report สักประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับ แล้วราคาทำไมเอ่ย ราคาก็กระดึ๊บขึ้นไป ซื้อที่ เก้าโมงสี่นาที กระดึ๊บขึ้นไป ครึ่งชั่วโมงครับ ขึ้นไปแค่นี้เอง เสร็จแล้วเราก็มาตั้ง stop loss ไว้เหนือ จุดที่เราเข้าประมาณสัก สามสี่ tick นะครับ การว่า inventory report ออกปุ๊บ ราคามันลง จะได้ขายทันนะครับ ไม่ได้ slip trade ปรากฏว่าพอ inventory ออกปุ๊บ ผลเป็นบวกครับ คือ inventory ออกเนี่ย คือข่าวสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ คือบางคนบอกว่าข่าวไม่สำคัญ แต่จริงๆมันสำคัญครับ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าข่าวอะไรออกกี่โมง ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าตัวเลขมันจะบวก ตัวเลขมันจะลบ เรา concentrate ที่ตลาดว่าเขามีปฏิกิริยายังไงกับข่าว บางครั้งข่าวออกมาลบ แต่ราคาวิ่งขึ้นมีเยอะแยะเลยครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ซึ่ง crude oil เนี่ยออกมาแล้วมันเป็นลบหรือเป็นบวกผมก็ไม่รู้ครับ จริงๆก็ไม่รู้ แต่เราอยากเห็นปฏิกิริยามันครับว่า พอเก้าโมงครึ่งปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่า ผล Market มัน react เป็นบวกนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ แท่งนี้แท่งเดียว หนึ่ง วินาทีครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที ขึ้นไป แปดสิบ tick ใช่ไหมครับ ก็ fill เลย ทันที จังหวะแรกเนี่ยมันไม่ fill ตรงนี้นะครับ มัน fill ตรงนี้ จากนั้นก็เห็นแล้วล่ะครับว่า ว่าตลาดมัน react เข้าข้างทางเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย target แรกผม fill ไปปุ๊บ ก็โฮไว้ครับ target ที่สอง โฮไว้ที่เท่าไหร่ เส้นนี้ที่ผมตีไว้เห็นไหมครับ มันคืออะไร เดี๋ยวคนเห็นแล้วจะงง ผมตีใหม่ให้ดูก็ได้ครับ อันนี้เป็น secret secret ยังไงในเมื่อเอามาบอก value area ครับ ของเมื่อวาน ตอนแรกผมตั้งไว้ที่นี่นะครับ เหนือ value area high ก็คือ หนึ่งเท่าตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขยาย value area ขึ้นไปนะครับ จะอยู่ตรงนี้ มันจะประมาณนี้นะครับ ถ้าตลาดเบรก yesterday high ขึ้นไป ส่วนใหญ่จะขึ้นไปประมาณ หนึ่ง เท่าตัวของ value area นะครับ คือประมาณนี้ ก็คือตั้ง target ไว้ได้เลยครับตรงนี้ แต่ถ้า tempo มันแรงแบบนี้นะครับ tempo มันแรงปุ๊บเนี่ย ผมก็จะยืด value area ขึ้นไป เหนือ yesterday high ครับ เท่าหนึ่งของ value area ก็จะอยู่ที่นี่ครับ แล้วเห็นไหมครับ มันกลับตัวตรงนี้พอดีเป๊ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ผมเคยบอกหลายครั้งว่า คือ บางคนไม่เข้าใจครับ แล้วก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ทำไม อาจจะมีคนสงสัยเยอะครับ ทำไมราคาถึงกลับตัวตรงนั้น ทำไมถึงราคากลับตัวตรงนี้ มันมีเหตุผลนะครับ ไม่ใช่ไม่มี ถ้าเรารู้ เราจะสามารถเข้าได้ตั้งแต่ต้นครับ แล้วไปออกสุดทาง ขึ้นสถานีแรกออกสถานีสุดท้ายเลยครับ แบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ โอเค วันนี้คงพอเท่านี้แหละครับ นอนหลับฝันดีครับ ขอบคุณครับ